สวัสดีครับมื้อนี้ที่พามาหาเบิ่งท่อ pvc ครับไปเฮ็ดบั้งรันอยู่ครับโอ้มาร้านขายของเก่าครับมาเลือกท่อ pvc ใส่เบ็ดมันหลุดไปเลยมื้อนี้ต้องมาหาบั้งครับเฮ็ดบั้งรัน มาเลือกเบิ่งก่อนครับว่าจะเอาท่อแบบใด นี่ครับตาพามาครับ
เอาแบบไหนตา
เลือกเบิ่งดู
หน้าท้องอ่ะ
ท่อตัวใดดีเรียกไป
เรียกเอาเรียกเอา
เรียกมาเลยเรียกมาเลยเจ้าเรียกก่อนรถ
ตัดลงหมดเถอะ
ตัดเอาเลยตัดเอาวัดเอานี่ครับ โอ้หลายขนาดท่อของเก่าของห้าง มารับซื้อของเก่าท่อนี้ที่บ่ได้ได้อยู่จากหน้าเลยนะ มันใหญ่โพดบ่
หามันกัน
หาเบิ่ง รอเบิ่งดู อันไหนเป็นตาเฮ็ดได้ โอ้หลายขนาดมาเรียกเอาเลยบ่เนี่ย
เรียกเอาละ
เรียกเอาเราที่ไปเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมด้วยนะเฮ็ดบั้ง นี่น่าเลยนะ
หน้าท้อง
วัดรถตาตลับเมตรวัดเบิ่ง นี่ครับ ได้อยู่บ่
ตาแตกมัตนาแหละ
<laughs> เลือกเอา หลายขนาดคอครับ นี่ครับมาเลือกเอาครับเขาไม่ต้องไปซื้อของใหม่แล้วครับหาซื้อมือสองเลยครับทำร้านขายของเก่ามาเลือกเอาครับ นี่ครับ นี่ก็เฮ็ดได้ละบังก็ได้ มารับร้านรับซื้อของเก่าเขาก็มาเลือกเอาเลยครับ นี่ครับในขนาดที่ต้องการเขาก็ตัดเอาเลยครับ เลือกเรามาตัดเอาครับ หลายโพดเลือกบ่ได้ครับเดี๋ยวหาเลือกอีกก่อน ได้อะไรแล้วเขามาตัดครับ นี่ครับ ได้ขนาดก็ตัดเอาเลย นี่แหละครับ อันที่ผมได้ตัดมายี่สิบอันครับท่อกันแน่บ่ท่อกันแน่ เอานิ้วเครื่องน้ำครับเอาสองนิ้วน้ำส้นตาเราตัดพอดีเป๊ะเลย หาที่ไปล้อเบิ้งครับตอนเฮ็ดอยู่บ้านครับว่าเฮ็ดจังได นี่ครับ ซื้อมายี่สิบอันลงทุนไปร้อยเก้าสิบบาทครับ แต่อาจจะเหลือ เพราะพลาสติกเดี๋ยวบ่ได้น่าจะได้ซื้อครับเดี๋ยวไปหาเอาเองพลาสติก ลงทุนร้อยเก้าสิบบาทเบิ้งว่าจะได้ ทุนขึ้นตอนไหนครับ หาปลาไหลขายจะได้ทุนบ่ โปรดติดตามครับผม นี่ครับหลังจากได้มาผมนี้มาปาด
ถ่ายวิดีโออ่ะ
ปาดแล้ว
ตอนทำ
นี่ครับไปล้นไฟมาให้น้องกินครับ
ตอนอีตอนดักมาด้วยตอนดักด้วยปลาเพราะว่าดักไปในปลา
ปาดนี่พร้อมครับ นี่หูใหญ่เนี่ยจากหน่อย พาเป็นสี่ส่วนครับ แล้วก็ไฟล้น ล้นเราปิดเราก็เป็นจังซี่ครับ ปิดดากมัน ตอนนี้ได้ไปเฮ็ดงาครับเอาแก๊สล้น มีซอที่ยังไม่ได้เฮ็ดนะครับนี่ครับหลังจากที่พามาหันนะครับ มาเอาไฟล้นครับล้นแก๊สนี่นะครับ ถ้าเผื่อได้มี แก๊สที่กระป๋องล้นแห้งดีครับ อันนี้ผมล้นเตาแก๊สเลย มันหวนเนี่ยอย่างน้อย พับดากครับ นี่ได้ก็ได้เห็นพับดากได้ นี่ นี่ครับ มันเย็นมาเนี่ย กดไปครับ นี่แหละครับเอาเฮ็ดต่อไปหลายๆอันครับ เฮ็ดแบบนี้ครับ ต่อไปก็จะไปใส่งาแล้วก็ไปเจาะหูครับ ครับหลังจากล้นดากแล้วขั้นตอนต่อไปใส่งาครับนี่ครับ ผมใส่ขวดน้ำมันเครื่องน้ำมันสองทีเก่าครับ เก็บมาแล้วมาตัดครับ หลังจากเฮ็ดงานแบบนี้เราก็มาเจาะหูครับ
เฮ็ดอะไรอีกนะนะไทยลง ไทยกูมึงเตี๋ย
เจาะหูครับ
เออ
ได้ละบังรันหนึ่งบังครับ เสร็จเรียบร้อยครับบังรัน งบสองร้อยบาทได้ยี่สิบอันครับนี่ครับเฮ็ดตัวเอง รอติดตามคลิปหน้าครับว่าอยู่ไซบ้างว่าจะได้บ่ได้ตัวครับ